สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้นักสู้หน้าสวยปะทะออนไลน์หน้าใสนะครับ วันนี้ทางออนไลน์จัด นักสู้หน้าใส ไร้ฉายานะครับเรตติ้ง 1,293 มา รับมือนักสู้หน้าสวยนะครับ มาลุยกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ นักสู้หน้าสวย แฟนคลับมหาเก้านะครับ มาเล่น ทดสอบฝีมือ นะครับ ก็ได้มาเทสดูแล้วก็โอเคนะครับ สามารถที่จะเล่น สู้ออนไลน์ได้นะครับ ฝีมือของเธอก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ดูนะครับ จะจัดการนักสู้หน้าใสได้ไหมนะครับ นักสู้หน้าใสซึ่งได้รับ มอบหมายให้มา เป็นคู่ต่อสู้ในเกมนี้นะครับ ในกระดาน ในสองกระดานนี้นะครับ สู้กันสองกระดานนะครับ เล่นกันสนุกนะครับ เดินไม่ช้าไม่อึดอัด เล่นไวกินไวจบไว นะครับ นะครับไล่ไปแล้ว นักสู้หน้าสวย นะครับ ก็กำลังจะเดินทางเข้าฮอต ในขณะที่นักสู้หน้าใสออนไลน์หน้าใสนะครับ ก็ จะเข้าฮอตเหมือนกัน สูสีกันนะครับ ใครจะเป็นฝ่ายได้แต้มก่อนในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ มีความหมายมากนะครับ เล่นสองกระดาน ใครชนะก่อนก็มีโอกาส สูงกว่าทันทีนะครับ หลบไหมครับนักสู้หน้าสวยหลบ นะครับ หน้าใสก็จะตามกิน หลบไปอีกครับ หลบไปแล้วนะครับ หน้าใส ถอยฉากมาก่อน เดี๋ยวรอกินจังหวะต่อไป เอาละครับ นักสู้หน้าสวย ก็เฝ้าระวังอยู่นะครับ หลอกให้นักสู้หน้าใส มากินนั่นนะครับหลอกให้มากินนะครับนั่นแหละครับกินก็พลาดเลยครับเพราะว่าเขาก็ผลักให้กินแล้วก็ โดนกินทั้งฮอตด้วยนะครับพลาดไปแล้วนักสู้หน้าใส ตัวแทนออนไลน์ยอมแพ้ในกระดานที่หนึ่งนะครับ นักสู้หน้าสวยขึ้นนำ 1-0 ไปกระดานที่2กระดานสุดท้ายเลยนะครับ เรามาดูว่า ออนไลน์จะสามารถตีตื้นขึ้นได้สักกระดานไหม นะครับ นักสู้หน้าสวย นะครับเป็นสาวร้อยเอ็ดนะครับ เคยมาเล่นแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มาโชว์ฝีมือ คราวนี้ก็ ตั้งหน้าตั้งตามานะครับเพื่อจะได้ทดสอบฝีมือกับอีกคนหนึ่งนะครับ เพื่อรักอนุรักษ์ กีฬาหมากฮอสนะฮะให้คงอยู่นะครับ ยังไงครับ ปิดไว้ มากินอีกเลยครับ เดินหนีดีไหม เดินหนีนะครับ นี่ลักษณะนี้ก็ นักสู้หน้าสวย รัดกุมมากนะครับไม่ได้ ผลีผามง่ายๆนะครับ กระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานสุดท้ายแล้วนะครับ เธอจะสามารถรักษา ชนะอีกสักตาไหมครับ มาแล้วมากินนะครับก็ขยับเข้าไป ยังไงก็ เสียเปรียบมากอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเข้าฮอตแล้วก็มีอำนาจบารมี มีเดชอำนาจเองนะเข้าฮอตแล้วนะครับ ก็ต้องไล่กิน กินไหม ตามกินหรือยัง นักสู้หน้าสวยกิน นะครับ แล้วครับจัดการกินไปแล้ว นะครับแล้วก็ยังจะกินอีกนะครับนี่นะครับบารมี เดช ของ ฤทธิเดชของฮอตนะครับ เข้าได้แล้วก็สามารถ ตาม จิกกินตามจิกกินนะครับ ไปเรื่อยๆแล้วก็ คู่ต่อสู้ก็จะพ่ายแพ้ไปเองนะครับ นะครับดูสิ รอที่จะแลกกินสอง คู่ต่อสู้ก็หนีไม่ได้นะหนีไม่ออก ก็ต้องยอมจำนนให้กิน ยอมไหมครับ ออนไลน์ ขั้นเทพยอมแล้วครับ ให้แลกกินแล้วกินสอง หมดแล้วครับ กระดานนี้เป็นกระดานสุดท้ายแล้วครับยอมแล้วครับนักสู้หน้าสวย ชนะ 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ